แต่ละวัน <laughs> มองทันที <laughs> มองทันทีแต่ละวันอยู่ในข้อไก่แล้วเอ้าไก่ไก่ไก่ขึ้นคอเท่า โอ้ยกระจง เหม็นขี้ไก่ไหม มันจะจับไก่มันจะ แล้วไก่มัน เลยแล้วไปจับไก่ขึ้นคอเท่าทำไมหลังเท่าทำไม โดนกระสันขวานทีนี้ไม่ใช่ เอาดูดำดูดำดูดำ
ออกไปแล้วเว้ย มา
เอ้ยเดี๋ยวขวานหล่นใส่ตีนดูดึงแขนเท่าไว้ ไม่กี่วันขี้เหม็นหึงเลย ไอ้เดี๋ยวตกไอ้หลุมน้ำไก่นั่นเดี๋ยวออกมา เอี้ยเหม็น เหม็น ออกมา
ปล้ำไม่กลัวหันไม่ต้องกินข้าว
คอกนั้นมีกี่ตัวเท่านะ ตอนนั้นอ่อนกว่าเพื่อนนะ
3-4 ตัว
ไหนมาดูสิ Come on
ห้าอย่างว่าตัวควันขาด
โอเคว่าเลยครับ เอาไว้ตอนดูเละ ไหนโอ้แล้วมันมุดออกมาเลยดู <laughs> มุดออกมาให้ดู เอาเข้าไปละเลย เข้าไป bye bye โอเค